เราแบ่งประเภทของ Glycemic in dek ออกได้เป็น สาม ระดับด้วยกันค่ะ สาม ระดับด้วยกันนะคะอ่ามาฟังนะคะ เริ่มจากระดับต่ำๆก่อนนะคะ ก็คือ ศูนย์ถึงห้าสิบห้า นะ ศูนย์ถึงห้าสิบห้า เป็นระดับที่บอกว่าคนเป็นเบาหวานนะคะ คนเป็นเบาหวานหรือว่าผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานนะคะ หรือว่าผู้ที่ ไม่อยากที่จะกินหวานเยอะนะ ไม่อยากจะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นเยอะเนี่ย เป็น อาหารที่แนะนำให้กินนะคะ ในกลุ่มนี้มีค่า Glycemic in dek อยู่ที่ ศูนย์ถึงห้าสิบห้า อืม อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ อาหารที่มีค่า Glycemic in dek อยู่ในระดับต่ำ ศูนย์ถึงห้าสิบห้า มีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ นมค่ะนะคะ พอเราไป เอ่อ ไปดูฉลากโภชนาการนะ นมนะ เราต้องดูด้วยนะคะ บางกล่องเนี่ย โอ้โห นะคะ น้ำตาลเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเทียบเป็นช้อนชานะ หนึ่งช้อนชาเท่ากับ ห้า กรัมนะคะ นมนะคะ บางกล่องเนี่ยเป็นยังไงคะ น้ำตาลนะคะ สิบเก้า สิบเก้า กรัม สิบ กรัมนะคะ ยี่สิบ กรัมนะคะ สามถึงสี่ ช้อนชาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเวลากินนมเนี่ย ต้องดูที่นมที่ sugar free นะ หรือว่าไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เช่นนมอัลมอนด์นะ นมแพะบางประเภทนะคะ หรือว่านมที่ไม่ใส่น้ำตาล อันนี้ต้องระวังเลยนะคะ ในการกินนมธรรมดาเนาะ บางทีเนี่ยนมเขาบอกว่าหวานน้อยนะ นมหวานน้อยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ มีคนที่เข้ามาเรียนในคอร์สนะคะ เรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคเบาหวานโดยไม่ใช้ยานะคะ คุณเขาบอกว่าเนี่ยเขากินนมประเภทนี้นะ นมหวานน้อยนะ คุณหลินบอกว่านมหวานน้อยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ ช่วยถ่ายรูปที่กล่องให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อ่า เขาก็ถ่ายมาให้บอกว่าเนี่ย มีน้ำตาลอยู่ถึงแปดกรัม แปดกรัมเนี่ยเท่าไหร่ทราบไหมคะ ก็เกือบเกือบสองช้อนชาเลยเนาะ แปดกรัมเนี่ยนะคะ เกือบเกือบสองช้อนชาเลยเป็นไง นมที่หวานน้อยเนี่ยน้ำตาลยังเยอะอยู่นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ อย่างที่สอง นมถั่วเหลืองค่ะนะคะ ใครที่กำลังฟังอยู่นี่บอกว่าขอโชคดีมากๆเลยเนาะ นมถั่วเหลืองเนี่ยเรามักจะนึกถึงน้ำเต้าหู้เนาะ เขาบอกว่าเนี่ยคนเป็นเบาหวานนี่กินน้ำเต้าหู้ได้ ก็คือน้ำเต้าหู้ที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะนะคะ ไม่ใส่น้ำเชื่อม ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้ อันนี้กิน กินได้นะ น้ำเต้าหู้นะคะ ก็แนะนำให้กินเหมือนกันนะคะ นมอัลมอนด์นะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ ก็บอกว่าช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ด้วยเนาะ ครูหลิงก็เคยกินนะคะ แต่ว่าโอ้ยมันผะอืดผะอมมากเลยอ่ะ กินไม่ค่อยได้นะนะคะ ข้าวกล้องค่ะ ข้าวกล้องเนี่ยมีคนที่เข้ามาเรียนนะคะ ในคอร์สเรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคเบาหวานโดยไม่ใช้ยาลดการพึ่งพายาเนี่ย มีคำถามเข้ามาเยอะบอกว่าครูหลินกินข้าวแล้วน้ำตาลมันเพิ่มอ่ะนะคะครูหลินก็บอกว่าลองเปลี่ยนเป็นข้าวกล้องดูสิคะ ข้าวกล้องเนี่ยมันมีค่า Glycemic in dek เนี่ยอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงห้าสิบห้า คือไม่สูงจนเกินไปนะคะ ไม่สูงจนเกินไปทำให้พอเรากินข้าวกล้องเสร็จเป็นไงคะ ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ แทนที่มันจะสูงอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ค่อยๆสูงนะคะ มันก็แบบว่า เอ่อพอเปรียบเทียบกับพลังงานที่เราใช้ไปอะค่ะ ทำให้น้ำตาลเนี่ยมันไม่สูงเกินนะคะ มันค่อยๆปล่อยน้ำตาลออกมานะคะ แล้วก็พอเราไปวัดนะคะ หลังจากกินข้าวกล้องเนี่ย สองชั่วโมงนะคะ จะพบว่าน้ำตาลเนี่ยมันไม่ค่อยสูงเนาะ มันไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ในขณะที่เรากินข้าวขาวนะ แม้จะกินแบบว่าเขาบอกว่าทัพพีเดียวอย่างเงี้ยค่ะ คนที่มีความพร่องในการทำงานของอินซูลินอยู่แล้วนะ หรือว่าคนที่เป็นเบาหวานแล้วควบคุมน้ำตาลไม่ค่อยได้นะ จะพบว่าพอเรากินข้าวขาวเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ น้ำตาลในเลือดเนี่ยโอ้โหมันสูงมากนะคะ จนนักเรียนในห้องเรียนครูหลินนะหลายคนเนี่ยหันไปกินข้าวกล้องกันหมดแล้ว หันไปกินข้าวกล้องกันหมดแล้วเนี่ยนี่ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เห็นความสำคัญของข้าวกล้องข้าวแดงนะคะ ค่ะ ต่อไปสตรอเบอรี่นะ แหม เมื่อวานซืนนะคะ บ้านของครูหลินเนี่ยซื้อสตรอเบอรี่มานะคะ แล้วก็มันอร่อยอ่ะ มันหวานอร่อยนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานนะ ครูหลินว่าโอ๊ยฉัน กิน กินอะไรนะคะ กินสตรอเบอรี่กับโยเกิร์ต โยเกิร์ตที่ เอ่อ โยเกิร์ตบัลแกเรียนะคะ ซื้อเซเว่นนะ โยเกิร์ตบัลแกเรีย แล้วก็มันมีน้ำตาลแค่สี่กรัมอะค่ะ ครูหลินว่าฉันกินสตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่นะ เปรี้ยวๆอมหวาน แล้วมันกินกับโยเกิร์ตอร่อยนะคะ เอาละกินโยเกิร์ตอร่อยนะ ก็กินเข้าไปนะคะ พร้อมกับกล้วยครึ่งผล น้ำตาลฉันต้องสูงแน่ๆเลยนะ ฉันสู้ไอ้นี้ไม่ได้อ่ะ คือความสุขในการกินไม่ได้อ่ะ นึกออกไหม บางทีความสุขเนี่ยมันมามากกว่าความทุกข์ นึกออกไหมคะ แต่ว่าตอนที่เรากินเนี่ยเราสุขมากเลยนะ นะคะ ก็กิน กินคิดดูนะ กินโยเกิร์ต กินสตรอเบอรี่ กินกล้วยครึ่งผลนะคะ ทำใจไว้แล้ว ขอเช็คน้ำตาลหน่อยเถอะ เช็คน้ำตาล โอ้ my god นะคะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ โอ้ดีใจมากเลยอะ ดีใจมากเลยนะคะ ก็มาดูค่า Glycemic in dek นะคะ โอ้ สตรอเบอรี่เนี่ยค่า Glycemic in dek มันต่ำนะคะ มันต่ำ แล้วก็ โยเกิร์ต ค่า Glycemic in dek ก็ต่ำนะคะ สิบสี่ เองอะ Glycemic in dek ในโยเกิร์ตอะค่ะนะคะ โยเกิร์ตที่ เอ่อไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะ มันมีโยเกิร์ตบางชนิดที่ใส่น้ำตาลนะคะ ลองไปดูในเซเว่นโยเกิร์ตที่มันเป็นฉลากสีน้ำเงินนะคะ โยเกิร์ตบัลแกเรียนะ โอ้แล้วดีต่อลำไส้มากเลยนะคะอ่ะอาหารอะไรอีก แอปเปิลนะคะ แอปเปิลชมพู่ แก้วมังกร แครอท มะเขือเทศ ข้าวโพด บรอกโคลี ดอกกระหล่ำ มันหวานต้มเป็นต้น นี่คืออาหารที่มีค่า glycemic index แต่บางคนก็บอกว่า แต่บางคนก็บอกว่าไงคะ บอกว่าเนี่ย คือกินแล้วเนี่ย กินกินเยอะๆน้ำตาลมันก็ขึ้นนะ ใช่ใช่นะคะ ถ้าไปถามอับดุลบอกอับดุลกินเยอะๆแล้วน้ำตาลขึ้นไหมอับดุลก็บอกว่าขึ้นขึ้นครับนะคะ น้องอับดุลเลาะนะคะนั่งอยู่ข้างๆนะ ปกติจะมาคุยกับครูหลินนะคะ ขึ้นขึ้นนะคะ ใช่ใช่อับดุลบอกว่าขึ้น น้ำตาลมันขึ้นสูงนะคะ ถ้าเรากินเยอะอะไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลแก้วมังกรนะคะครูหลินเคย test แม้กระทั่งแก้วมังกรสีขาว กับแก้วมังกรสีแดงนะ สีออกชมพูชมพูอะค่ะ นะคะ แต่ว่าจำไม่ได้แล้วนะ แต่มีความรู้สึกว่าสองสีเนี่ยค่าน้ำตาลเนี่ยต่างกันนะคะ ต่างกันนะ อันนี้เราลองไป test ด้วยตัวเองดูก็ได้นะคะ